ไอดาคีลิงค่ะ ที่สหรัฐอเมริกานะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าตัวเองอายุเยอะเกินไปแล้วไม่สามารถที่จะออกกำลังกายหรือว่าวิ่งได้ต้องดูเธอคนนี้เป็นตัวอย่างเลยนะคะ มาแข่งขันวิ่งกับเขาด้วยค่ะ ระยะทาง 100 เมตรนะคะ เธอใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ย 59.8 วินาที นี่ค่ะ วิ่งได้เร็วสุดก็คือเท่านี้แล้ว คือเป็นคุณยายจาก นิวยอร์กซิตี้นะคะ แต่ว่ามาร่วมในการแข่งขันที่รัฐโอไฮโอค่ะ แต่ยังไงก็ต้องยกนิ้วให้คุณยายนะคะ 59.8 วินาที เนื่องจากว่าคุณยายนั้นมีอายุ 99 ปีแล้วค่ะ อายุ 99 ปีแล้วนะคะ แล้วก็โค้ชของคุณคีลิงเนี่ยก็คือลูกสาวของตัวเอง คุณเชลลี่คีลิง โดยที่ลูกสาวเนี่ยก็อ้างนะคะว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยเป็นคนที่อายุมากที่สุดที่วิ่ง 100 เมตรได้เร็วที่สุดแล้วแหละนะคะ ในการ แข่งขันระดับนานาชาติ หรือว่าที่มีการบันทึกนะคะสถิติหรือว่าเวลาเอาไว้อย่างเป็นทางการ แต่ตรงนี้ไม่สำคัญนะจะใช่ไม่ใช่ยังไงไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าคุณยายคีลิงอายุ 99 ปีแล้วยังแข็งแรงได้ขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวก็บอกว่าไปหาหมอมาเนี่ยหมอก็บอกแล้วว่าเป็นปีที่ 2 ด้วย ว่าตัวเองเนี่ยอายุนะ สุขภาพนั้นแข็งแรงกว่าคนอายุ 20 ปีด้วยซ้ำนะคะ โดยที่เคล็ดลับก็ไม่ได้มีอะไรมาก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ คุณยายบอกว่าต้องรู้จักรักตัวเองค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ สูงประมาณ 140 เซน แล้วก็หนัก 38 กิโลกรัม วิ่งมาแล้ว 30 ปีค่ะ เวลาเดินนี่ใช้ไม้เท้านะ เวลาเดินใช้ไม้เท้า แต่พอวิ่งปั๊บไม่ต้องใช้ แล้วก็เต็มที่เลย ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ อายุ 99 ปี คนที่มาเห็นเนี่ยบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยด้วยซ้ำนะคะ คืออย่าว่าแต่วิ่งเลย เดินเนี่ย คือถ้าคิดว่าเป็นตัวเอง 99 ปีอาจจะเดินไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ แต่นี่อุตส่าห์มาวิ่งได้นะคะ ต้องยก